มหาสงครามได้เปิดฉากณชั้นเขาไกรลาสถาน พระคเนศและพระขันกุมารนำทัพเข้าต่อสู้อย่างกล้าหาญแต่พลังของชลันธรนั้นมหาศาลและใช้มายาสร้างภาพลวง ในที่สุดพระศิวะจึงต้องออกรบเพื่อหยุดยั้งมหันตภัยทั้งปวง พระองค์ใช้พลังแห่งไฟชลันธรใช้น้ำเข้าสกัด มันคือการดวลที่ไม่อาจหาผู้ชนะเพราะชลันธรคือพลังอีกด้านของพระศิวะ จากพระนารายณ์ สงครามดำเนินไปยาวนาน จนจักรวาลแทบพังทลาย พระศิวะตระหนักได้ตราบใดที่นางวนทายังภักดีไม่เสื่อมคลาย